เหมือนมีคนอยู่ บนที่พักนะครับผมเดี๋ยวผม จะค่อยๆขยับเข้าไปนะครับ เจอไหมเจอไหมนั่นนะ รู้สึกว่าจะ สองคนนะครับ เขายังไม่เห็นผมนะตอนนี้ ก็ยังไม่เห็นผมนะตอนนี้ ปิดไฟก่อนค่อยๆ
กว้าง
วาง ปิดไฟปิดไฟปิดไฟ
ใช่ป่ะเจ๊ เสียงกวางเหรอ
ปิดไฟก่อนนะ
ปิดไฟก่อนเลยปิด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 ก่อนปิดปิดก่อน เฮ้ยมันเป็นอะไรอ่ะ
ไม่รู้ เหมือนโดนไล่กัดอ่ะ
มันโดนไล่อ่ะใช่ป่ะเออเออนะ
สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผม Kon Dern Tang นะครับก็วันนี้ผมได้พาทุกคนเข้ามาในป่าอีกครั้งหนึ่งนะครับผมก็ใครที่เข้ามาดูคลิปของผมเป็นครั้งแรกก็ฝากกดติดตามให้ผมแล้วก็ฝากทุกๆคนทุกท่านนะครับผมกดไลค์กดแชร์คลิปวิดีโอให้ผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ วันนี้นะครับผมจะพาทุกคนเนี่ย ไปนอนยังห้างสามเหลี่ยมที่ผม อาจารย์เชน แล้วก็น้องดิดเนี่ยได้ทำเอาไว้นะครับวันนี้ผมจะ ไปพักที่นั่นจริงๆจังให้พี่ๆเพื่อนลุงป้านาไอซีทุกท่านที่น่ารักได้ดูกันนะครับผม ก็ <coughs> วันนี้ผมก็ เข้ามาในป่าแล้วนะครับ วันนี้นะครับอากาศก็ ค่อนข้างจะร้อนอบอ้าวนะครับดูเหมือนจะมีฝนด้วยนะครับผมไม่แน่ตอนเย็นเนี่ยอาจจะมีฝนก็ได้นะครับถ้ามีฝนก็ดีนะครับผมจะได้เก็บภาพบรรยากาศการแคมป์ในป่ากลางสายฝนให้ทุกคนเนี่ยได้ชมกันนะครับผม ก็ Kon Dern Tang เลยครับ ผมได้มาเจอกับมะกอกเกลื่อนนะครับผมนี่ ลูกอ่อนอยู่เลยนะครับกำลังจิ้มน้ำพริก กินเลยนะครับผมอร่อยนะครับนี่ โอ้ยมีเยอะพอสมควรนะครับผม นี่เลยครับทุกคน นี่ ผมมีกับข้าวแล้วนะครับผม ไปครับ อากาศเนี่ยบอกได้เลยว่า ร้อนอบอ้าวมากๆนะครับ แดดเนี่ยไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่เพราะว่า ผมอยู่ใต้ต้นไม้นะครับผม แล้วก็ป่าเต็งช่วงนี้ ใบไม้มันจะหนานะครับแดดส่องมาถึงได้ไม่เท่าไหร่นะครับ แต่ความอบอ้าวเนี่ยโหสุดๆเลยนะครับผมนี่ดู เหงื่อ เปียกชุ่มเลยนะครับ ตอนนี้ใกล้ถึงแล้วนะครับผม เดินอีกนิดเดียวถึงแล้วครับ ทุกคนครับ เหมือนมีคนอยู่ บนที่พักนะครับผม ไม่รู้ว่าเป็นใครนะครับ ผมจะแอบมองนะครับผม อืม เห็นไหมเอ่ย เดี๋ยวผม จะค่อยๆขยับเข้าไปนะครับ เจอไหมเจอไหมนั่นนะ รู้สึกว่าจะ สองคนนะครับ เขายังไม่เห็นผมนะตอนนี้ อ๋อ น้องเต้น้องแทน แบบนี้ต้องแกล้งสักหน่อย น้องเต้น้องแทน โอ้น้องแทนเห็นไหม ก็ยังไม่เห็นผมนะตอนนี้
เจ๊มีคนมาปะเจ๊ มีคนมา
เขาเห็นผม แต่เขายังไม่รู้ว่าใครใครมานะ
ใช่ป่ะ ไหนครับ
ไม่รู้ครับ <laughs> โอ้โห มาถึงนานยัง
เพิ่งมาถึงได้สักพักหนึ่งพี่
นึกว่าใครมาพัก ได้ยินเสียงงุ้งงิ้งงุ้งงิ้งนึกว่าใคร โอ้โห
อันนี้แบบว่ามาเจอกันแบบว่าไม่ได้นัดหมาย
โอ้โห ตลอดเลยนะพวกเรา
มาคนเดียวเหรอพี่
เอาคนเดียว
อืมเฮ้ยไม่ชวนอาจารย์เจมส์ดิดมาเหรอ
อันนี้ไม่ต้องโยน เสดิตน่าจะไม่ว่าง
อืม
เห็นโทรไปบอกว่าทำอันนี้อยู่
ครับ
หลังคาบ้าน
อ๋อ
อันนี้ไม่ต้องโยนไฟแช็กใช่ไหม
อืม
เอาไปโยนมาดิไฟแช็กเอามา
พี่จะโยนทำไมล่ะห้างแค่นี้
อ๋อ
ไฟแช็กมาเลยพี่
ฮะ
โยนไฟแช็กมาเลย
อ๋อไม่ไม่ต้องโยนไม่ต้องโยนมาแต่ต้องโยนขึ้นไปใช่ไหม
อืมต้องโยนขึ้นมาพี่
อ๋อโอเคเอา
ทุกคนระหว่างกำลังก่อไฟ
เอา เอาอะไรลองจุดให้ดูหน่อยดิ
เฮ้ย
ระหว่างกำลังก่อไฟพี่หนุ่มมานะครับ
เอาตก เอาไหนลองจุดให้ดูหน่อย อะไรวะเนี่ย มันผิดหลักการนะเนี่ย
อ้าว อ้าวพี่ขึ้นขึ้นมาได้เปล่า
ขึ้นมาได้
อ๋อ
เออ เออ
เราทุกคนเราได้ ยางไม้มานะทีแรก ที่แทนทดลองจุด
ร้อน
อันนี้ติดนะแต่ก็ติดนะแต่มันดับไวมากเลย
อืม
โอ้ร้อนจัด
โอ้แรงแรงไฟที่หนุ่ม
เอาพี่หนุ่มเป็นคนไฟแรงอยู่แล้วเต้
ใช่ขโมยไฟแช็กใครมามัน
ไม่รู้เหรอ ตอนนี้ก่อไฟติดแล้วนะครับทุกคนแต่ว่าเราเนี่ยยังไม่มีฟืนนะครับผมเนี่ยจะลงมาเก็บฟืนนะครับให้พี่เต้นะ
โอ้โหแข็งไม่แรงก็หักไม่ได้นะเนี่ย
นี้ อันนี้เป็นฟืนได้ไหมเนี่ยเต้
ได้ได้ได้
ได้ ได้เลย
ฮะ
เท่านั้นน่ะ ตอนนี้น้องแทนก็ลงไปหาฟืนนะครับซึ่งผมเองก็เพิ่งมาถึง ตอนแรกก็นึกว่าใครนะครับก็ปรากฏว่าเป็นน้องเต้แล้วก็น้องแทนนี่แมลงแมลงพวกนี้กินได้นะครับผมกินได้ที่ว่ามันเจาะไม้ที่มันเป็นไข่ใช่ไหม
กินได้ เขาเรียกด้วง เขาเรียกด้วงอะไรนะ
ดวงดวงไม้มั้งไม่รู้เหมือนกัน
ด้วงทางด้วงหนวดยาวอะไรสักอย่าง
ใช่ไหม นี่น้องเต้ใช้วัสดุที่หามาจากธรรมชาติในการใช้แทนยางรัดหรือ เอาไอสิ่งที่ Wi-Fi ที่ไฟมันติดได้ดีอะนะครับนั่นก็คือยางไม้นะครับผม มันใช้แทนยางรัดได้เป็นอย่างดีเลยนะครับนี่
แล้วผมไม่เห็นเลยนะว่ามัน มันออกมาจากตรงไหนเจอทีมันเป็นตกใต้ต้นไม้
มัน อ่าใช่มันมันออกมาตามแผลแหละแผลที่แมลงเจาะ
ได้ไปในตัวด้วงหุ่นที่เจาะ
น่าใช่ ไอ้แมลงไอ้แมลงพวกนี้มันคืนเยอะมาก
อะไรพวกนี้ชอบ ชอบกินไม้
ใช่กินได้นะ
ยิ่งต้นต้นขนุนเนี่ยมันโหมันกิน
ขนุนมะพร้าวนะเยอะเจาะ
ไม่บรรยะบรรยา
นู่นน้องแทนก็มัง ตัดฟืนอยู่นะครับผม เดี๋ยวผมก็จะช่วยน้องแทนลงไปหาฟืนนะครับที่มันเป็นแบบ ตอไม้ที่มันเป็นไม้แก่นนะครับผมรู้สึกว่าข้างข้างล่างนู่นจะมีอยู่นะครับ มานะ
มีแต่ป่าตาสุลุกเนี่ยพี่
มีแกนทั้งนั้นเลย
มีแต่ป่าตาสุลุกเนี่ยไม่ติมดิงละเกมมันน่ะ
เจ๊ก็ได้
บ้านเรียปืน
บาลี
โลดผลเนาะ
เนี่ยปะ
เดี๋ยวก่อน
kita tanya tanya oi gitu nya pinum ke hem
เนี่ย นี่เจ้าน้ำมันมาหรือมั้ง ร้อนจริง
อือหือ
เป็นไง
คนไปติดมาฝั่งนี้
กดไฟดิ
ลมตีมาฝั่งนี้ปกติลมจะตีไปฝั่งนู้นนะ
ดิแบตใครกว่าว่าห้าสิบ ยี่สิบห้าที่ไหนได้ห้าสิบสอง
แบบคนเนาะ
เราดูแต่คลิปอยู่ด้านนี้
อืม
เนี่ยอันนี้จะต้มเหรอ
ไม่ต้มกินดิบไม่ใช่เหรอ
อ๋อใช่ใช่เป็นต้มไม่กินไม่ได้
อันนี้ผมจะจัดเรียงไว้ก่อนไงเตรียมไว้
กินไม่ได้เป็น อ๋อโอเค
ดูเพื่อนเหรอพี่หนุ่ม
โอ้อยู่ที่พื้นเนี่ยเหรอ
มันเริ่มหมดแล้ว
อืมไม่บนต้นมันก็มีเนี่ยปีนี้มันผลไม้ป่าน้อย
ขึ้นมาแม่ เดี๋ยวหั่นดิ
เนี่ยนี่เห็นป่ะต้นซ่าน
ผักสดอ่ะ
ผักสดทั้งนั้นมันจะผักดิบที่ไหนล่ะ
เห็นป่ะเนี่ย รู้จักรู้รู้จักซ่านป่ะเนี่ยต้นมัน มีลูกเลยปีเนี้ย ตอนนี้ดวงอาทิตย์ก็ จะลับขอบฟ้าแล้วนะครับนู่นอยู่ด้านนู่นเลยนะครับผม แล้วก็อากาศก็เริ่มเย็นลงแล้วไม่ค่อยร้อนอบอ้าวแล้วนะครับผมบรรยากาศในยามเย็นแบบนี้ดีมากๆเลยนะครับ อาจารย์แทนหุงข้าวสุกแล้วนะครับต่อไปก็จะเป็นฝีมือน้องเต้นะครับในการประกอบอาหารนะครับ
น่ากลัวว่ะ
มือชิกได้ไหมไอ้เต้
วันนี้ นู่นน้องเต้จะทำเมนูอะไรก็รอติดตามชมกันนะครับว่าวันนี้เรามีเมนูอะไรบ้างนะครับผมเอออันนี้สะดวกอยู่ดู
อาเต้คลอนเนี่ยก็โดดทิ้งใช่ไหม
เดี๋ยวดิ จะชอบดีฟิล์ม
เล็กเลยคลอน
สู้ตัวมันจะเจาะชดิแหละ
เออมาสิ่งดีเดี๋ยวทำไมวันนี้ลมเปลี่ยนทิศแล้วเนี่ย
ก็
ก็คนเรา
บิ๊กแอร์ดู
อืม
คนไรคนเราใจมันเปลี่ยนแปลงไง
บิ๊กแอร์ดู
อ๋อ
มันก็ลมเปลี่ยนทิศเลย
อืมคมเลยอ่ะทีนี้ไม่ต้องใช้มีดทำข้าวเลย
ใช่
เดินมาดูเล่ ตัวดู
โน้ คือเอาไข่น้ำก่อน
อืม นี่อาหารฝรั่งใช่ไหม อืมสีสัน ไข่น้ำทรงเครื่อง
อืม
อืม
ไข่น้ำฉุกเฉิน อือหือ นี่แหละ
นี่หยองหยองนี่คันแหละ
ให้พี่โนสิ ยาว
โอ้ย ยืดเดือดดีสัญญาขนาดนั้น
ถ้าเกิดไม่มีแคลเซียม
เดินมาเลยเนื้อก็เนื้อทั้งหมดเลย เหม็นแต่ควันวะหุงข้าวแบบนี้ไม่ถูก ไม่ผ่านวะ
ไม่ผ่านเลยเนี่ย
หัวหรืออะไร
น้ำแกงเหม็นควันเนี่ยไม่รู้จะเก็บไว้นี่
เยอะ
วันนี้ อยู่ดูนี่ได้ยินได้ดูบ้านมันติดดูว่า
เดี๋ยวดูกัน
เนื้อพอได้นะเจ็บว้า เราจากกันอยู่
ไม่ให้ทีบักบักบันทีจะว่าดูดิ
มันมีปะ อี มันแบ่งสองชั้นเนี่ยชั้นล่างนิ่มๆละ
ข้าวมันเยอะเกินเปล่า
ไม่ไม่เยอะหรอกพี่
ไฟแรง
กินให้อิ่มทีเดียวนะ
ไฟแรงเกินใช่ไหม
เอาให้อิ่มวะ
ไม่แรงเกิน ข้างล่างเป็นข้าวผม ข้างบนเป็นข้าวของพี่
อ๋อมันลอยได้ นวดดูดูมัน
ข้าวแข็งมันจะลอย
แล้ว not do มั้งอีโม
มาอี
not do it อี not do it แค่
อีกูชู
not do it หรอกคือน้องมั้ง you not do เลยนะ
โอเค นี่เลยครับทุกคนกับข้าวมีทั้งเรามาจากบ้านแล้วก็หาเอาในป่านะครับผม นี่อันนี้ก็จะเป็นมะกอกเกลื่อนที่เราหาเอาในป่าอันนี้ก็จะเป็นกระเจียวป่าต้นอ่อนกระเจียวป่านะครับ ส่วนอย่างอื่นเนี่ยเราเอามาจากที่บ้านเลยนะครับผม ใช่ไหม นี่แหละมั่งที่หามาแต่มาไม่พร้อมกันนะ
ก็มี ก็มีหน่อไม้ด้วยส่วนหนึ่ง
อ๋อหน่อไม้นี้
แล้วก็มีเอ่อ อันเนี้ยมะกอกเกลื่อนแล้วก็ต้นกระเจียวป่า
อ่า ครับผม
แล้วก็นี่ก็ผักเหลียงก็ในป่า
ครับผม
พริกก็
เอามาในป่า
เก็บมาในไร่
ในป่า
เอาในป่าฮะโอเค นี่กับข้าวของเราก็มีประมาณนี้นะครับกินง่ายๆนะครับผมมาทานข้าวครับ
อืม อืมรสชาติพอใช้ได้นะ
กินได้ก็กิน
ก็กินไม่ได้ อืม
นี่ยังมีน้ำแกง ไม่งั้นไม่ไหวว่ะ มีใครได้น้ำเอาไว้ เลยก็ดูว่าติ้ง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 แค่นี้
ฮะ มาขาบ้านเนี่ยนอกนอกเบลมีทุกโย
ทุกจะเรื่องอย่างวิญญา นี่เนี่ยถ้ามันเย็นขึ้นมานะบรรลัยอะไรมันก็
กินได้ ไอ้ไอ้แล้วนึกว่าอ้อหอกอ่ะ
พอปะ
เอาบ้ามา แต่ทำไมมันมาแกงช่วยที่ก็น่าว่าจืดไปอย่างอ่ะ อืม
อืมก๋วยเตี๋ยวปลามันหอมดีนะพวกนี้
อืมหอมมาก
ดองมันแกงอร่อยนะ
อืม นอนแล้วพ่อโคหมอ ไอ้นอนมีทุกนี่
ดาวชุบหรอมั้ง
นอนมีดอโต้ป่ะ
กินข้าวสารเนี่ย
อืมกินข้าวตันไปเลยทั้งพูดขนาดนี้ให้กินข้าวตันเลย
นอนมีดอโต้แบบเดี๋ยวอย่าพ้นตามใจนะวะ อุตส่าห์แบบหุงข้าวแบบตามใจเต้นะ
อืม
เดินไปจีเลยขอ มันจะบีทอด
เออหน่อย
ว่ามึงดูฝั่งนู้นดีว่าเออดูเดี๋ยว
มันเป็นอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ไหม
ไม่รู้เหมือนกัน เสียงเขาดังไม่รู้ เสียงดังมากเลย
เปิดไฟเลย
ปิดไฟก่อนไหม
อ๋อ
ปิดไฟก่อนเหรอค่อยค่อย
เฮ้ยกวาง
วาง
กวางกวางใช่ป่ะเจ๊
ปิดไฟปิดไฟปิดไฟ
เสียงกวางอ่ะ
ปิดไฟก่อนนะ
ปิดไฟก่อนเลยปิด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 ก่อนปิดปิดก่อน เฮ้ยมันเป็นอะไรอ่ะ
ไม่รู้ เหมือนโดนไล่กัดอะ
มันโดนไล่อ่ะ
ใช่ป่ะ
เออ
เออนะ
เงียบไปแล้ว
เขาข้อด้วยเหรอ
คอกวางอ่ะ
วางเฮ้ยเก่ง
อ๋อเก่ง
เก่ง
มันโดนอะไรไล่กัดแล้วน่ะ หมีไม่น่าใช่ มิน่าละป่าเงียบนะ ป่าเงียบสนิทเลย
ที่ไม่หุบหัวแล้วก็ตกใจเฮ้ย
ดี ดีนะยังถ่ายทันนิดหน่อยใช่ป่ะ
ใช่ใช่
โอ้ใช่พี่พี่
ตอนแรกจะได้กลิ่นนะมันตกใจหนีป่ะ
เฮ้ย ใช่เหรอ
เปิดไฟหรือเปล่า ครับทุกคนหลังจากที่เรากินข้าวเสร็จสักพักใหญ่ๆนะครับ ก็มีเสียง กวางนะครับ ตอนแรกน้องเต้บอกว่ากวางแต่จริงๆแล้วเป็นเสียงเก้งนะครับ ร้องดังดังมากนะครับแต่ร้องไม่กี่ทีนะครับ ผมถ่ายได้ทีสองทีมั้งครับ น้องแทนก็ถ่ายได้ทีสองทีนะครับ ก็หลังจากนั้นเรานั่งรอฟังสักพักใหญ่ๆเลย นะครับเราปิดไฟเงียบรอฟังสักพักใหญ่ๆ ก็ไม่ได้ยิน ร้องอีกเลยนะครับก็น่าจะตื่น กลิ่นควันไฟที่เราก่อไฟทำอาหารนะครับ หรือไม่ก็ กลิ่นพวกเราเอง หรือไม่ก็ได้ยินเสียงพวกเรา
ใช่พี่ น่าจะได้ยิน
นะครับ
กลิ่นเราแหละ
ใช่ใช่
เพราะว่าลมมันตีกลับไปทางนู้น
ใช่ใช่ลมตอนแรก ปกติที่ผมมา อาจารย์เชนกับน้องดิดนะครับ ลมดีมาจากฝั่งนู้น แต่วันนี้ลมตีมาจากฝั่งนู้นมานี่ นะครับ เก้งตัวนี้น่าจะมาหากินผลไม้ป่านะครับผม หรือมันก็อาจจะมากิน มะกอกเกลื่อนนะครับเพราะว่าพวกนี้ มันชอบกินมะกอกเกลื่อนนะครับผม เดี๋ยวผมขออนุญาตเข้านอนต่อนะครับ พรุ่งนี้ก็เจอกันนะครับผม บ๊ายบายครับ คืนหลับไม่รู้แล้วโอ้หนาวเหมือนกันนะเมื่อคืน
อืมอากาศเย็น
อืม ใจเย็นๆพี่แค่นอนสบายอ่ะดูดูดิ
อืม
สิบโมงเพิ่งตื่นนะ
นอนสบายจริง
ๆอืม เต้จะหลับต่อไหม
หลับต่อ
หลับต่อนะ
บ้านเนื้อมั้ง
เต้หลับต่อหรอเต้
ได้อยู่นะ
สุดเกิน
สวัสดีครับทุกคนตอนนี้เช้าแล้วนะครับผมซึ่งเราสามคนก็มีทั้งตื่นและหลับนะครับผม น้องแทนนู่นยังหลับอยู่เลยนะครับ
อ๋อ
บอกเลยว่าห้างนี้นะครับ บรรยากาศดีมากๆนะครับดีจนเราไม่อยากจะกลับนะครับ แต่ก็ต้องกลับนะครับผมเพราะว่าเราต้อง ไปอัพคลิปนะครับ อะไร
ไหนต่อ
ส่วนเมื่อคืนนะครับเสียง เก้งที่ดังตอนแรกที่เราคิดว่าเป็นเสียงกวาง นะครับ ก็ไม่ใช่เป็นเสียงเก้งนะครับ ก็น่าจะมาหากิน ผลไม้ป่าแถวๆนี้แหละนะครับโดยเฉพาะลูกมะกอกเกลือนนะครับมันจะเยอะเป็นพิเศษนะครับผมในช่วงนี้นะครับ ก็ไม่ได้เป็นสัตว์ที่น่ากลัวแต่อย่างใดนะครับมันเป็นสัตว์ที่น่ารักแต่ นะครับ ถ้ามันบาดเจ็บมันนอนอยู่อย่างนี้เราอย่าไปจับนะครับมันกัดหน้าพวกนี้พวกเก้งพวกกวางใช่ฟันมันคมมากกัดนี่ถึงกระดูกนะครับ
กัดเนื้อฉีกอะ เนื้อฉีก กัดยิ่งคมยิ่งกว่ามีดบาดอะมันกัดที
ใช่ใช่หมาเหมือนี่โดนไปหลายตัวแล้ว
อะไรอืมบาดเจ็บสมัยก่อนที่เขายังสมัยก่อนที่เขาเข้าป่านะพวกพันป่าเขา
อืม อืม <coughs> บางที
สัตว์เนี่ยถ้าสมมติว่าพรานเขาล่าแล้วเขามันไม่บาดมันไม่ตายมันบาดเจ็บนะส่วนมากเขาจะไม่ฆ่าเขาจะไม่ไปใกล้
อืมอืม ใช่ ไม่ว่าจะเป็นเก้งกวางยิ่งหมูป่ายิ่งแล้วใหญ่เลยหมูป่าอันตรายพอๆหมีอ่ะ
หมูป่านี้ เขาบอกหมูป่าถ้าบาดเจ็บนี่ยังพอๆกับน้องเสือ
ครับผม
พอมันดุเท่ากับเสือ
ครับผม
เพราะว่ามันมีเขี้ยวมันไม่เหมือนพวกเก้งกวางไม่มีเขี้ยว
ตอนนี้นะครับ ก็จะมีเสียงเฮลิคอปเตอร์ใช่ไหม
ใช่
บินวนเวียนไม่รู้ว่า เขามาดูเราหรือเปล่า
เพราะว่าตอนนี้เราอยู่ในยุคสงครามเวียดนามเราตื่นขึ้นมาเราก็ย้อนยุคกลับไปเลย
ครับผม ครับผมยุค แบบว่ายุคดึกดำบรรพ์ตื่นมาพร้อมกับเสียงเฮลิคอปเตอร์ที่บินอยู่บนฟ้านะครับ
ใช่ เครื่องบินที่บินนี่ก็แก่กว่าเราด้วยนะ
<laughs> อืมไม่รู้บินไปไหนนะครับ
มันบินกลับแล้วพี่
บินกลับแล้วใช่ไหม
กลับ
ก็จะเป็นเครื่องบินส่งเสบียงนะครับ ของพี่ๆทหาร ก็ไม่มีอะไร โอเคครับผม สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็เป็นการมานอนแคมป์ที่ผมเนี่ย ได้ทำไว้กับน้องเชนแล้วก็น้องดิดนะครับก็ผมยังไม่เคยได้มาพักจริงจังให้ดูนะครับครั้งที่แล้วที่ผมมาพักก็ ทำเสร็จก็รีบพักรีบนอนเลยนะครับเพราะว่าเหนื่อยนะครับผมคลิปนี้ก็ มาให้ดูแบบ เต็มระบบเลยนะครับ
ใช่
แต่เสียดายที่ไม่มีฝนนะถ้ามีฝนบรรยากาศจะดีกว่านี้เยอะนะครับผม
อืมไม่มีฝน เราต้องรออีกสักประมาณหลายวัน
ใช่ใช่เดี๋ยวผมจะรอ
ฝนไม่ตกสักสองอาทิตย์ก็ดีนะ จะเดินทางเข้าป่าลึกนะ
อืมอืม เดี๋ยวผมจะรอจังหวะที่ฝนมาผมจะมาแคมป์ให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ยามเช้าบรรยากาศเช้าๆพาชม หมอกทางนู้นนะครับขึ้นหลังฝนตกนะครับหรือไม่ก็ยามเช้านะครับผมโอเคครับผมถ้า พี่ๆเพื่อน ลุงป้าน้าอาชอบคลิปวิดีโอของพวกเราทั้งสามคนก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะครับผมยังไงก็ฝากไปสนับสนุนน้องเต้ด้วยนะครับ
ใช่ ฝาก
ตรงนี้น้องเต้มีอะไรมาขายไหม ไม่มี
ไม่มีครับช่วงนี้หมดแล้วครับ
หมด
ยังไม่มีอะไรครับยังกำลังหาอยู่ว่ามาขายอะไร
จักรจันทร์ก็หมดแล้วนะครับผม
จักรจันทร์ก็หมดฤดูกาลครับ
ครับผม
ไม่ได้หมดป่านะครับหมดฤดูกาล เอาเอ้ย
ดังแล้ว
หมูป่า
เงียบไปแล้วนะครับทักทีเงียบ บ๊ายบายครับบ๊ายบาย